สวัสดีท่านผู้ชมและ ติดตามทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้นะครับผม พาท่านมาชม หลวงพ่อเงิน พิมพ์ เอ นิยมนะครับ พิมพ์นิยมนะครับเรียกพิมพ์นิยม ขณะที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็น <coughs> เนื้อของ กระแสโลหะหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ เนี่ยครับเนื้อก็จะออกแบบนี้นะครับผม เนื้อก็ จะไม่เต็งตึงเหมือนพระใหม่ๆนะครับผม อันนี้ผมไปล้างมานะครับล้างด้วย น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำนะครับผม เพราะผมใส่แล้วขึ้นสนิม องค์นี้ผมซื้อมาวันแรกนะครับ เข้าฝันเลยครับว่ายิงพลังใส่ผมเพราะผมไม่ได้สนใจเพราะ พระไม่สวย พระไม่สวยผมก็เลยไม่สนใจ ทีนี้เข้าฝันก็ เกิดการสงสัยแล้วหยิบมาส่อง ส่องส่อง ดูไม่มีอะไรพอไปขยายอีกทีโอ้โห ถึงรู้เลยครับเอาองค์อื่นมาเทียบเคียง ก็ไม่เหมือนกันมีความเต่งตึงองค์นี้ มีความเป็นพิเศษของเนื้อครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูอีกหลายๆจุดนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับตรงสังคติ เรื่องก็จะยึกยักยึกยักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ จะแบบนี้นะครับผม พวกคราบเบ้าคราบอะไรที่ยังอยู่ในหลุมก็ยังอยู่ปกตินะครับ ดูเนื้อ เป็นองค์ประกอบหลัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดูพวกคราบสนิมคราบเบ้าด้วยครับ สนิมไม่ยากหรอกครับ แค่ใส่แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วครับ แต่เนื้อหาเป็น สิ่งสำคัญที่สุดครับ เนื้อหาเป็นปัจจัยหลัก พระเก่าต้องแบบนี้นะครับผม นี่ที่ผมมั่นใจว่าเก่าก็คือเข้าฝันนะครับ ยิงพลังโชว์เห็นผมไม่สนใจเพราะ ผมเช่ามาสามร้อยบาทครับ ผมเช่ามาในกรณีศึกษา ก็ไม่นึกว่าจะฟลุกได้นะครับเพราะว่าพระเลือกคนคนเลือกพระนะครับ ของแบบนี้ ไม่ใช่จะมีเงินก็บางคนมีเงินต้องซื้อในราคาแพงสำหรับผมไม่ค่อยมีเงินก็ซื้อในราคาถูก ที่เขาไม่นิยม แต่เรา อาจใช้ ใช้เครื่องมือ ในการช่วยดู ช่วยเสาะหาเป็นพระแท้ๆนี่นะครับก็ จะส่องยากนิดนึงนะครับผม ก็ให้ดูแบบนี้เป็นหลัก อ่านี่คือด้านหน้าองค์นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังองค์นะครับ โอเคครับพลิกแล้วครับผม ท่านผู้ชมต้องหาแบบนี้นะครับ แบบเหมือนผมนะครับ หาเนื้อให้ได้แบบนี้ ท่านจะได้พระ แท้แน่นอน <laughs> แท้สำหรับการศึกษาของผมนะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อ เนื้อไม่ต้องขยับมากเนาะครับ เดี๋ยวอาจจะ ให้ดูแค่นี้ก่อน พวก พวกสนิมที่ทับถมตามหลุมที่ผุกร่อนนั่นคือสามารถบอก อายุได้ครับว่ามันเป็นเวลานานครับ ขนาดผมล้างน้ำส้มสายชูมันยังไม่ออกนะครับผม ผมถูด้วยแปรงสีฟันนะครับ นี่นะครับผม องค์นี้ก็ จัดว่าฟลุกมากครับผมองค์นี้ เป็นพิมพ์นิยม เพราะผมห้อยจนสนิมเขียวขึ้นเต็มคอเลยครับ ที่สนิมเขียวเพราะว่า ผมใส่อาบน้ำด้วยครับ บางทีเห็นศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเป็นพระโลหะเลยไม่คิดอะไรก็ ใส่อาบน้ำเลย จะถอดเฉพาะตอนนอน แต่แต่นี่คิดใหม่ครับ ถ้าจะใส่อาบน้ำต้องเลี่ยมแบบ พลาสติกกันน้ำมันถึงจะไม่นี้ นะครับ นี่นะครับ จะไปมุมไหนก็ต้องแบบนี้นะครับ อันนี้ก็นี่ครับ ก็ให้ผู้ชม ได้ชมและศึกษาเพื่อเพื่อท่านผู้ชมซื้อกล้องมาแล้วก็ส่องพระอยู่ที่บ้านนะครับ พระที่เขาว่าไม่แท้ไม่แท้อย่าเพิ่งไป เปลี่ยนใจโยนทิ้งหรือขายทิ้งนะครับ ให้เก็บไว้ก่อน แล้วเอาเครื่องพัน เครื่องขยายพัน เอ็กซ์ เนี่ย มาส่องดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เห็นเนื้อกันแล้ว ก็ จำจำ แล้วก็เอาไปนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูองค์เต็มๆนะครับผม อ่าโอเคครับ เพราะว่าตัวนี้บันทึกได้แค่สิบนาที นะครับกำลังซูมให้ครับ นี่นะครับผมนี้ เสียนท่านนะครับ เสียนท่านนี่หู หูก็หูของท่านก็จะมีสองชั้นนะครับ ดูดีๆนะครับผมมัน เป็น สีแดงๆข้างบนคือ คราบที่ผมล้างไม่ออกคือสีแดงไอ สีแดงของไอที่พลาสติกที่อยู่ไอโฟมที่อยู่ในกรอบพระนะครับ นี้ผมล้างมาแล้วก็สวยงามนะครับ ก็จะมี ดูตรงหูดีๆนะครับ เหมือนเขาตกแต่งไว้นะครับ ตรงหูเนี่ยครับ ตกแต่ง มีจุดจุดตาดำ ดูตรงหูมันมีหลายรูปนะครับอาอาจจะบอกไม่หมดเดี๋ยวค่อยไป ทำคลิปอีกทีครับ เพิ่มดูพระเศียรก่อนครับ เศียรหน้าเศียรหลัง นี่สนิมก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าล้างไม่หมดครับผม นี่หมุนรอบเหมือนนางงามนะครับประมาณนี้ อ่าอันนี้พิมพ์นิยม ดูตรงซอก ตรงซอกรักแร้ก็ จะลึกนะครับ ฝั่งองค์พระ ฝั่งนี้ ก็จะ สูงกว่าฝั่งที่ไม่มีสังคตินิดนึงนะครับผม ส่วนฐาน ฐานก็นี่ครับระยุบระยิบระยับแบบนี้นะครับเป็นพระยุคเก่าจริงนะครับ นี่ครับผม ก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเงิน นี่ เพิ่ม นี่นะครับ จะให้ดูเต็มๆองค์นะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับกำลังโฟกัสอยู่ครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเต็มๆนะครับ นี่นะครับผม ก็ ท่านผู้ชมรู้ก็ ติด แนะนำได้ครับแบบติเตียนแนะนำได้ครับว่า เก่าไม่เก่าอะไรยังไงนี่อันนี้รอยต่อฉนวน เหมือนต่อที่ หุ่นเทียนยังไม่แข็ง พอจิบ พอจิ้มลงแล้วก็ ยุบครับผม ยุบยุบดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับ อ้าว นี่นะครับ ดูมุมข้างบ้าง นี่ นี่นะครับ คางก็จะแหลมแหลมหน่อยนะครับผม ใส่คางจมูกไอ้นั่น มันเป็นโลหะน่าจะเบ้าแตกเบ้าอะไร ถึงได้มีออกมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ คาง คางก็จะเหมือนคางคนเลยนะครับผม นี่ครับ ดูคางเสร็จ นี่นะครับ ถ้า วิดีโอนี้คลิปยึกยึกยักยักต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อ่ามันต้องปรับจูนไปมาไปมามันทำให้ โฟกัสไม่ได้นะครับ นี่ครับผมนี่เจมนะครับ ดูแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะสบายตาหน่อยนะครับ นี่ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่าน ทุกท่านนะครับ เช่าซื้อหาอย่างระมัดระวังนะครับก็ ถ้ามีกล้อง พัน เอ็กซ์ ยิ่งดีนะครับผม ก็พระเลือกคนคนเลือกพระนะครับผม อ่าครับ สวัสดีครับผม นี่